สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันที่22จ้าสำหรับผลของมือว่านจ้าวัน ที่21กับฮานอยมัดรวม เด่น2ตัว1กับ6วิ่งรูดผลเฉพาะกิจจ้าบน975พลาดไปจ้าลาออก36 36จับกู6446มา63เนาะจ้าโอ้โหเด่น6วิ่งรูด6มาจากเฉพาะกิจ2ตัวล่างจ้า สำหรับน้อยพิเศษ495พลาดไปเนาะจ้า ล่างพิเศษออก96 96จับคู่เขากันไปตัวเน้นเต็มเต็ม69มาตัวเน้นจ้าพิเศษ2ตัวล่างจะเด่น6วิ่งรูด6มาจ้า สำหรับ ปกติ พลาดไปเนาะจ้า34988สำหรับ VIP แนวทางของเฮาก็พลาดไปเนาะจ้า233 34สำหรับสุด3ตัวเนาะจ้ากับ พลาดไปเนาะจ้ารอบ พิเศษเนาะจ้า รอบปกติเนาะจ้า349แอดจอยให้364โอ้โห6กับ9ตีลังกาอีกแล้วเนาะจ้าสำหรับสุด3ตัวถ้าพี่น้อง FC นำไปเป็นแนวทางกับหัวซื้อว่าได้3ตัวโต๊ดอยู่เนาะจ้ารอบ ปกติเนาะแอดจอยให้364เนาะจ้าออก349เนาะจ้า แตก3ตัวแต่ว่ากลับหัวจ้ะ ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮานอยมัดรวมของวันที่22จ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเขามาแล้วฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้เด่นอยู่ที่3กับ4จับคู่3 5 36 37 38 39เด่น4วิ่งรูด4จับคู่4 5 4 6 4 7 4 8 4 9จ้าสำหรับกันจับหาย70 71 72 3ตัวจ้า3 4 7 238 846 อีกชุดหนึ่งจะ471 471สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวขอเน้นอยู่ที่471 328 72 84 89 39 36จ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าหากผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า